สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับกัมปนาทศรีสุวรรณครับ บริษัท Life Protect ครับผม ไม่มืดไม่ค่ำทำคลิปไม่ได้ครับ ตามสไตล์ของผมครับ วันนี้ครับผมมีของเล่นใหม่มา แนะนำให้กับพี่น้องท่านผู้ชมในสาย Security นะครับ 2 ชิ้น นะครับ ก็จะมี ตัว Garrett Metal Detector รุ่น Super Scanner V ที่มีทั้งระบบเสียงและระบบสั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปก็จะเป็นตัว เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ทางลมหายใจนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ได้รับมาตรฐาน จากสวทชนะครับ เดี๋ยว อันดับแรก เรามาดูคลิปวิธีใช้งาน เครื่อง Garrett Metal Detector กันก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวตามมาดูครับผมครับ มาครับมา เรามาดู วิธีการใช้งานเครื่อง Garrett Super Scanner V นะครับ เครื่องตรวจโลหะ เครื่องตรวจอาวุธแบบมือถือรุ่นยอดนิยมครับ ที่มีใช้ในหน่วยงานราชการนะครับ ตามสนามบิน นะครับ ตาม บริษัท องค์กรใหญ่ๆ โรงงานใหญ่ๆนะครับ แกะกล่องกันสดๆเลยครับ นี่นะครับนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม จะมี serial number ที่กล่องนะครับ ซึ่ง serial number ที่กล่องก็จะต้องตรงกับ serial number ที่ด้ามจับนะครับ อันนี้ของแท้จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ยกเครื่องออกมาก็จะมี ตัวเครื่อง แล้วมีคู่มือการใช้งานครับผม นี่ครับ มีใบ Register Your Garrett ออนไลน์ใบรับประกันออนไลน์นะครับ ท่านผู้ลูกค้าที่ซื้อไปก็ ลง register ออนไลน์ได้เลยนะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษ ก็ไม่ยากครับไปอ่านอยากอ่านก็อ่านเอานะครับ แต่ผมสอนวิธีใช้ให้ เครื่องนะครับทำจาก พลาสติก ABS คุณภาพดีครับ งานเนื้อพลาสติกดี เหมาะสมตามเกรดของอเมริกานะครับ บรรจุถ่านแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธี ขั้นแรก ผมจะเปิดให้ดูก่อนว่ามันท้ายถ่านยังไงนะครับ นี่ครับถ่านนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ลูด ไอ้ตรงนี้ครับ เราใช้วิธี ตรงด้ามฐานเนี่ยกดนิดนึงก็สไลด์ออกมา แล้วถ่านจะเด้งออกมาครับเนี่ยฮะ แล้วก็ถ่านออกมา ก็เป็นถ่าน 9 โวลต์ธรรมดาครับ ที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นเลย หัวเป็นแบบนี้นะครับ ถ่าน 9 โวลต์นะครับ นี่ขายในเซเว่นทั่วไป ข้างใน การใส่กลับเข้าไป สมมติว่าตอนถ่านหมด เมื่อกี้ถอดมาขั้วมันจะต้องตรงกันนะครับขั้วบวกขั้วลบกับข้างในมันจะเห็นเลยครับลักษณะ ของหัวขั้วเนี่ยมันจะตรงกันนะครับ ก็ใส่ให้ตรงกันเข้าไปตามแบบเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ พอใส่หัวขั้วลงไปก็ มันก็ นะครับ นี่ครับดูครับ หัวขั้วบวกกับลบให้ตรงกันนะครับผมทำให้ดูสดๆเลย ใส่เข้าไปด้านนี้ด้านบานหน่อยด้านนี้ด้านแคบหน่อยนะครับก็ตรงกัน มันก็จะมีสปริงด้านหัวบานที่มีรูเนี่ย มันจะต้องตรงกับช่องที่มีสปริงที่หัวบานเหมือนกันนะฮะ ใส่เข้าไปครับ กดสักนิดนึงครับแล้วก็ คือถ้าไม่กดมันติดตูดถ่านใช่ไหมกดไม่เข้าดันไม่เข้าลองกดแบตเตอรี่มานิดนึง แล้วก็ดัน นะฮะเข้าไปก็ใช้งานได้ Garrett Super Scanner V ครับผม มันจะมีทั้งระบบเสียงและระบบสั่นในตัวนะครับคือถ้าเรากดขึ้นไปด้านบน เครื่องจะเป็นระบบเสียง นี่มาตัวเจอผลขับผมนะครับ แต่ถ้ากด ลงมาด้านล่าง มันจะเป็นระบบสั่นความเสียงจะเงียบ นะครับ ตรงนี้เสียบรูเสียบสายหูฟังสำหรับบางท่านที่ ชอบ หูฟัง เปิดระบบเสียงแต่ว่าเสียบหูฟัง เสียบที่แจ็คตัวนี้นะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยมีใครใช้หูฟังกันหรอก นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ นะครับใช้สำหรับ เวลาเราตรวจอาวุธ ถ้าสมมติผมเปิดเสียงก่อนเนาะ เนี่ยเราก็ตรวจไปเรื่อยหาไปเรื่อยนะครับ หาเรื่อยๆลงไปจนถึงที่ทางพื้นเนี่ย พอถึงพื้นเนี่ยที่พื้นอาคารเนี่ยครับมันจะมีเหล็กเส้นที่ผูกอยู่ที่เขาเทคานเทพื้นเนาะ ไอ้ตัวเนี้ยปุ่มเนี้ย พอเราจะใช้ตรวจถึงด้านข้อเท้าข้างล่างเนี่ยครับกดมัน พอกดปุ๊บกดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะไปตัดคลื่นการทำงานที่จะเปล่งออกจากทางด้านหัวด้านนี้ เพื่อไม่ให้มันไปตรวจเจอเหล็กที่พื้นอาคาร แค่นั้นเองนะครับ ปุ่มนี้ มีไว้เมื่อเรากดตรวจใช้ตรวจอาวุธที่ต่ำลงไป นะครับ ตอนนี้อยู่เงี้ยเราไม่ได้กดเราก็ ไล่ไปเรื่อยจนถึงข้างล่างเนี่ยปุ๊บเราควรจะกดปุ่มนี้ นะครับเพื่อเป็นการตัดการ แผ่คลื่นตรวจจับจากบริเวณปลายเพื่อไม่ให้ ไปเจอกับเหล็กที่พื้นอาคารนะครับ แค่นั้นเองวิธีง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ ทนทานแต่อย่าทำตกบ่อย วิธีทำความสะอาดก็ใช้ ผ้าชุบน้ำสบู่บิดให้หมาดๆเช็ดทำความสะอาดนะฮะ เช็ดทำความสะอาด อย่าให้น้ำหยดไปในรู ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่บิดให้หมาดๆเลยเช็ดทำความสะอาดถูถ้ามันสกปรกนะฮะแต่คาดว่าคงไม่สกปรก ก็ ถ้าหากว่าสนใจ อยากจะได้ตัว Garrett Metal Detector รุ่น Super Scanner V ที่มีทั้งระบบเสียงระบบสั่นแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ปรากฏ อยู่ที่ วิ่งอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ใช้ในโรงพยาบาลก็ได้ครับ ใช้โรงพยาบาลเปิดระบบเงียบ เปิดระบบสั่นแล้วก็ใช้ตรวจ เพราะบางที เดี๋ยวนี้ตาม ห้องฉุกเฉินก็อาจจะมีลามปามมาจากที่อื่น อาจจะมีคนไข้ไม่ได้รับเชิญ หรือว่าคนไข้โรคจิต <laughs> หรือว่าแค่คนไข้จิตเวชอาจจะมา นี้เราต้องตรวจก่อนนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะตัวนี้ก็มีใช้ในโรงพยาบาลด้วยครับผม ก็ถ้ามีสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้ครับผมครับ สำหรับ Garrett Metal Detector ก็ วันนี้ง่ายๆมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ